อาเจริญธรรม
एने किटु एने
ตอนนี้นะเรามาอยู่ที่บ้านของอาจารย์รูเปสซึ่งเป็นพระอินเดียนะท่านอยู่ที่ตรงนี้นะแล้วที่ตรงนี้ก็อยู่กันหลายคนนะก็จะมีตรงนี้เป็นห้องนอนนะ bedroom นะอันนั้นก็จะเป็น bathroom ห้องน้ำนะแล้วก็จะมีสองชั้นมีชั้นนี้แล้วก็ชั้นด้านบนอีก
पर्दा मोर पर्दा
นะ แล้วก็คนที่อยู่ที่นี่ก็เยอะคือเขาเขามีความเป็นพุทธที่นี่แล้วก็เขาให้ความสามัคคีกันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยเขาก็จะให้ความสามัคคีอะไรต่างๆกันนะเรียกว่า
मोर एने आहे।
คนอินเดียเนี่ยเขามีความจิตใจดีนะถ้าเราสามารถสัมผัสเขาได้นะเขาจะเป็นคนที่เราเข้าถึงได้ง่ายเป็นกันเองเขาไม่ได้ถือเนื้อถือตัวถึงแม้เขาจะอยู่ในวรรณะอะไรก็ตามเขาก็เขาก็เป็นคนดีนะนี่คือวิถีชีวิตนี่คือบ้านที่เรามีโอกาสได้มาอยู่เราก็อยู่ได้เช่นเดียวกันเหมือนคนไทยสมัยก่อนคนไทยสมัยก่อนนี่ก็อยู่ได้นะดังนั้นเราจะเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของเขาตั้งแต่ตื่นจนหลับของแต่ละคนเนี่ยนี่ส่วนมากเขาก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าคนอินเดียเนี่ยถ้าลูกคนแรกเขาอยากได้ผู้ชายแบบนี้เนี่ยผู้ชายนะผู้ชายจะเป็นเป็นเหมือนพี่ชายเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวที่คอยดูแลนะอันนี้คือบ้านที่ดีหน่อยไม่ใช่บ้านที่ยากจนเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ไปดูบ้านที่ยากจน